สวัสดีค่ะวิตตี้นะคะ
สวัสดีค่ะ มอนนี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมีการแจ้งข่าวสารจาก The Riviera Group Thailand ของเราค่ะ มีการจัดงานสินเชื่อเพื่อคอนโดนะคะ ในวันที่ 3 และ 4 เมษายนนี้ค่ะ
ที่สำนักงานขายโครงการ เดอะ ริเวียร่า โมนาโคนะคะเริ่ม
ค่ะ
9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ในงานของเราจะมีการเรียนเชิญสถาบันการเงินชั้นนำทั้งหมด
ค่ะ
9 สถาบันนะคะ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ค่ะ มี TMB นะคะ มีกรุงศรี UOB ธอส และธนาคารออมสินค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสดีมาก ๆสำหรับลูกค้าทุกท่านในการปรึกษาการขอสินเชื่อนะคะจัดเตรียมเอกสารต่างๆ
ค่ะ
เปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยจากทุกธนาคารในวันนั้นค่ะ
และในงานนะคะจะมีห้องราคาพิเศษพิเศษโปรปังๆค่ะจากทุกโครงการของเครือ เดอะ ริเวียร่า กรุ๊ป นะคะมาให้คุณลูกค้าด้วย
ค่ะ มาพร้อมกับ Lucky Draw ทั้งหมด 5 รายการด้วยกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าคุณเอเจนต์ที่มาร่วมงานค่ะ
และมีฟรีค่าธรรมเนียมในการรูดบัตรจ่ายชำระค่างวดของโครงการ เดอะ ริเวียร่า โมนาโค เดอะ ริเวียร่า โอเชียนไดรฟ์ ค่ะ
ค่ะ เราจึงขออนุญาตเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านในเครือ Riviera Group ของเรานะคะ มาร่วมงานสินเชื่อเพื่อคอนโดในวันที่ 3 และวันที่ 4 เมษายนนี้ แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ